สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับส่อชวดซบถาวร อันโตนี่โพสต์มีนัยถึงเรอัลเบติสหลังหมดสัญญายืมแมนยูโดยข่าวนี้ครับอันโตนี่ดาวเตะทีมชาติบราซิลนะครับย้ายจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนมกราคมไปร่วมทีมเรอัลเบติสแบบยืมตัว และมีผลงานที่ยอดเยี่ยมโดยเขาซัดประตู 9 ลูกและ 5 แอสซิสต์จากการลงเล่น 26 นัดครับ อย่างไรก็ดีครับเรอัลเบติสพลาดหวังการได้แชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับโดยพวกเขาพ่ายแพ้กับเชลซี 4-1 และทำให้อนาคตของพ่อค้าแข้งวัย 25 ปี ไม่ชัดเจนว่าเขาได้ย้ายมาค้าเกือกับทีมในลีกกระทิงดุอย่างถาวรตามที่ปรารถนาหรือไม่ครับกระทั่งล่าสุดครับเมื่อ 31 พฤษภาคมนะครับดาวเตะแซมบ้านะครับโพสต์ลงไอจีเหมือนบอกลาเรอัลเบติสหลังหมดสัญญายืมตัวราวกับว่าจะไม่ได้เซ็นสัญญาถาวรครับวันนี้เป็นวันที่ต้องขอบคุณบทที่สวยงามที่สุดบทหนึ่งในชีวิตของผมนับตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้ามาสู่สโมสรนี้ผมรู้สึกถึงความแตกต่างบางอย่างมันเหมือนการได้กลับบ้านมาค้นพบตัวเองซึ่งเป็นสิ่งที่ผมขาดหายไปกับพวกคุณผมเริ่มยิ้มได้อีกหนอันโตนีระบุครับขอบคุณที่ต้อนรับผมเป็นส่วนหนึ่งของพวกคุณขอบคุณที่มอบความสนุกในการเล่นฟุตบอลให้ผมและขอบคุณที่ทำให้ผมตระหนักว่าทำไมผมจึงตกหลุมรักเกมนี้บ้านของผมผู้คนของผมขอบคุณมากทุกท่านคิดเห็นยังไงครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับหากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากกันไปครับขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลดูบอลสดดูบอลฟรีครับตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ